โอเคมายัง โอเคไปเลยนะพี่ไปเอาพี่ปันไปไหนอ่ะ
เล่นด้วยได้ไหมคะ
เอาพี่ปันไปไหนวะ พี่ปันไปไหนอ่ะ พี่ปันไปไหนพี่ปัน ไปเลยไปไหนมาพี่ปัน
ห้องน้ำอ่ะ
อ๋อแล้วออกจากห้องทำไมอ่ะไปห้องน้ำ
มาละเพิ่งเลิกเรียน
ที่โรงเรียนเหรอสวัสดีพี่เจ้าหญิง
Oh no,
สวัสดีครับ
not this place again.
พี่เจ้าหญิงครับ ทำไมพี่เจ้าหญิงเลิกเรียน5:30เลยเหรอ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ทำไมเลิกเรียนช้า
ไม่ได้ยินเคยเห็นกูมา
ฮะอะไรนะพี่
กนุเรียนซ่อมเสริมคือเลิกเรียนเวลานี้
อ๋อเรียนซ่อมเสริม
หนูดอกจัน
หนูดอกดันหนู
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ
เดี๋ยวเอาอีก ID มาคุยนะ เพราะอีก ID เล่นเกม เพราะอยากเล่นด้วย
โอเค ได้มาพี่ เฮ้ยกระสุนหมดว่ะ ปืนใครดังมากเลย
มาละ
มาแล้ว อ๋อพี่เจ้าหญิงเหรอมาพี่เจ้าหญิง พี่เจ้าหญิงชื่ออะไร ชื่ออะไรในเกมแอดผมมาหรือยังเป็นเพื่อนกันหรือยังเป็นเพื่อนในเกมหรือยัง
เล่นไม่เก่งอภาแบกได้ไหม55
ได้แต่แบกไม่ได้แต่เล่นด้วยกันได้ครับผมแบกไม่ได้นะแบกไม่ไหว
ยังเลย
เอา ID มาเดี๋ยวแอดไปหรือว่าจะเข้าเลขห้องเข้าทันเปล่าเลขห้อง ถ้าเข้าไม่ทันก็ ID มา
เคเดี๋ยวส่ง ID ให้
โอเค ไหนมันเจอละว่ามันอยู่ไหนหมดหาไม่เจอ หลัง หลัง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 โหมันยิงผมเกือบตายเลยว่ะ นี่แค่บอทนะเนี่ย แค่บอทก็ยิงผมเกือบตาย แล้วถ้าเป็นคนล่ะผมตายไปแล้วนั่นน่ะ เก็บเสียง ว้าว XM8 จัด X8 ไหม โอ้ย XM8 มันยิงน้อยนะ มาแล้ว โอ้เยอะ เยอะเยอะไปไหนเยอะมากสองทาง แตกหนึ่ง
คือ ID อีกอันมันหายมีแต่สำรองงั้น add ID รองนะ ID หลักมันหาย
ได้หมดอะเล่นตัวไหนก็ไอตัวนั้นแหละ
Double kill. Triple kill.
เล่นตัวไหนก็แอดตัวนั้นนะเอามันเลย
skill cooldown อยู่
หมดตรงนี้หมดพี่ ตรงนี้มีแค่3ตัวหมดแล้ว
Quadra kill.
ไปรีบจบดีกว่า ไล่เลยไล่ยิงเลยครับผม ดูแล้วไม่มีคนแล้วมั้งเนี่ย จะบอทนะ ข้างใน2
ฉันสร้างเครื่องสร้างเห็ดแล้ว
สร้างเครื่องสร้างเห็ดแล้วครับเครื่องสร้างเห็ดมีไว้ทำอะไรไม่รู้ แตกหนึ่ง แตกสอง มีไหม ไม่มีนะมีแค่2ตัว นี่มีอีกว่ะ
Dominating.
ใครยิงผมวะ
Rampage.
พี่ปันข้างหน้ามีตัวนึงเห็นไหม แตกแล้ว พี่ปันปันมีตัวนึงพี่ปันปัน แตกแล้ว
Killing spree.
เฮ้ยพี่ปันมีตัวนึงพี่ปันปัน ผมเกือบตายแตกแล้ว ใครยิงพี่ปันวันน่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
น้อง
อะไรเอ้า
มา
Killing spree.
อะไรพี่ปัน ยิงมันดิพี่ปันทำไมไม่ยิงอ่ะผมยิงให้มา มันวิ่งหนีไปแล้วน่ะ เอา วิ่งหนีไปแล้ว เอาวิ่งหนีไปไหนอ่ะ
บัส
เอาหายเลย หายเลยครับวิ่งหนีหายไปเลย เอา เอามันหายจริงๆนะ
พิมพ์ไปให้แล้วมันหายอะ
ที่ไปแล้วมันหายคืออะไรอ่ะ ลองพิมพ์เว้นวรรคดูครับ
Killing spree.
ลองเว้นวรรคดู เว้นวรรคเว้นวรรคดูเว้นวรรค ลองพิมพ์เว้นบินเว้นพิมพ์เว้นอ่ะไม่ได้วิอย่าพิมพ์ติดกันอ่ะ เฮ้ยมันหายไปไหนอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
K
หายไปไหนวะ เฮ้ยพี่ปันยิงใครอ่ะ พิมพ์ไม่ได้ทำไมพิมพ์ไม่ได้
พิมพ์ไม่ได้อะ
พิมพ์ทีละ3ตัวดูไหนลองพิมพ์มา3ตัวก่อนข้างหลังพี่ปันข้างหลังมันอยู่ข้างหลังอะ ลองพิมพ์ครั้งละ3ตัว3ตัวก็พิมพ์ไม่ได้เหรอ ได้
1215
พิมพ์ได้อยู่นะพิมพ์ได้อยู่
Killing spree. Team wipeout.
4969
โอเค เดี๋ยวไป add ไว้นะ
034แค่นี้
โอเคไปจ้ะ แป๊บเดียวเหลืออีก10ตัวแล้ว เบอร์3โดนอะใครอะเบอร์3โดนอะพี่เบอร์3เขาโดนอะไรอะ เฮ้ยพี่เบอร์3เขาโดนอะไรอะ อ๋อเขาฆ่าได้แล้ว เดี๋ยวไปนะแป๊บนึง โอ้ยพี่เบอร์3เขาฆ่ารัวๆเลยว่ะเอาว่ะ เขาจัดรัวๆเลยทุกคนเจอแล้ว พี่ปันฆ่าไหมเนี่ยไม่ฆ่าผมจะฆ่านะพี่ปันตัวเนี้ย ฆ่าไหม ข้างหน้าน่ะ ฆ่าไหมเร็วๆมันจะหนีแล้ว ฆ่าไหมเร็วๆเร็วมันยิงผมแล้วยิงมันสิ ยิงมันสิ ปันยิงมันสิพี่ปันไม่ยิงมันอ่ะผมจะยิงมันแล้วนะ